ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ รถเทหินเข้าไปในซอยเศรษฐีแล้ว หินนะคะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ในซอยนี้ก็เลยเอาดินมาลงนะคะ
ส่งมื้อนี้แล้วนี่
ค่ะ มาแล้วนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยจะเอาดินหินนะคะมาลง เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ ลงไปแล้วนะคะ ก็ขนหินนะคะ ลงไปแล้ว หินนะคะมาลงแล้ว ค่ะ ก็จะพากันเทนะคะ ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ เทเสร็จ อ้าว เทเลย
เทแล้วเต็มที่เลยทีนี้
เป็นหลุมเป็นบ่อมากเลยนะคะ ดูฝนนะคะ ฝนตก โอ้โห ค่ะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ก็เลยเอาหินมาเท ก็เดินสบาย หมดแล้ว จะได้เดินง่ายนะคะ ตอนนี้จะได้ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ เรียบร้อยแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะเกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ
ต่อไป
จะไม่เป็นหลุมแล้ว
น้านายต้องจ่ายตังค์ด้วยเพราะว่าน้านายเข้าบ่อย
น้านาย
มันรถบรรทุกผมหรือเปล่าเข้าบ่อย
น้านายเป็นคนเข้าบ่อยที่สุด
300ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นไงผมว่าแล้ว
เราต้องเก็บกับน้านายด้วย
มา
รถสามล้อพี่
รถสามล้อต้องจ่าย
ใช่
เก็บเงินเลย
ถ้าใครผ่านตรงนี้ต้องจ่ายบ่
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
1,860ครับโอ้กี่คิวเนี่ย
น้านายต้องจ่าย60 บาทสิ
เอาคือปรากฏบันทึก
ขอยุดไว้ เก็บเงินได้แล้วค่ะพี่นา
กดถ่ายไหมกดถ่ายต่อเลยผมไม่ต่อ
ไม่มีมือ
เอาเงินสดให้เขาเลยพวกหนูเก็บกันแล้ว ไม่เป็นไรพี่
เก็บแล้วจ่ายแล้ว
อ๋อช่วยกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะเข้าลำบาก
ก็ลำบากนะคะซอยนี้นะคะก็เลยเอาดิน
300 บาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ
ไม่ต้องจ่ายหรอกเป็นสาย
300
แม่บอก
เราไม่ได้จ่ายหรอกค่ะเขาหยอกกันเล่นเฉย
พี่นายไม่ได้มาใช้ซอยนี้ต้อง
นั่นแหละก็
หยอกกันเล่น
อ๋อ ต้องวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบบ่
คือหลังจากที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะเวลาเข้าจอดรถจอดอะไรก็อาจจะไม่สะดวกนะฮะมันอาจจะโคลงเคงไปหน่อยนะก็เลยเอาดินนี้มาลงไม่ได้ หินมันไม่ได้เทพื้นเนาะ
ครับผมไม่
เอาอันนี้ไปก่อนเนาะ
เอาแต่หินมาลง
เอาหิน
หินนะคะ
นะซอยเศรษฐีมีหินแล้วนะฮะ
มีอะไรนะ
ต่อไปแล้วซอยเศรษฐีก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ช่างพงกับตันกับหมอก็จะปูลาดยางมาต่อย
โอ้จะลาดยางมาต่อยเลยเหรอคะ
นี่ไงมาต่อยอยู่ตรงนี้ไงลาด
ยางมาต่อยเตรียมพร้อมจะลาดหรือยัง
อันนี้เอาหินไปก่อนเนาะ
แล้วเอายังไงต่อจอบใช่ไหมคนละตัว
จอบนะคะมาช่วยกันนะคะ
นี่เราบอกจอบ
เกลี่ยดินให้เรียบร้อยนะคะ
ต่อไปก็ ไม่มีบ่อยนะ
นี่นะคะ
อย่าบังครับอย่าบังครับ
จะช่วยกันเกลี่ยดินนะคะมีไหมคะจอบ
เพราะว่ามีสามล้อผม
ใช่ครับเข้าบ่อยเกิน
ถ้าใครเข้าไปในซอยเศรษฐีก็จะต้องตกหลุมรัก
หลักๆเลยคือสามล้อในเหยียบนะมันบรรทุกหนัก
ตกน้ำ
บางทีก็4-5 คน
สามล้อก็จะให้แม่มาต่อยเขาบอกว่าจะเก็บวันละบาทนะคะ
สามล้อเก็บวันละบาท เลขบัตรเข้านะฮะ
ก็จะช่วยกันนะคะ คนที่อยู่ในซอยเศรษฐีนะคะคนละ
วันละบาท
300นะคะ
พี่น้องเอาวันละ50 ตังค์ซะ
มาต่อย
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็
มีหน้าที่เก็บวันละบาท
ช่วยกันเกลี่ยนะคะให้เรียบร้อยนะคะจะได้ค่ะเข้าง่ายนะคะ
นี่นะคะมีจอบมีเสียมนะคะ
ไปเอาจอบมาแล้ว จอบไม่เกี่ยวเนาะ
พอดีถนนข้างไปเที่ยวไหม มีทั้งจอบมีทั้งคาด
ค่ะ
จอบมีอีกไหม
ช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
ถ้าไม่มี ให้กำลังใจนะคะ เปลี่ยนกันค่ะ เปลี่ยนกันนะ คนไหนเหนื่อยแล้วก็เปลี่ยนค่ะ
กองที่กัปตันเหยียบมาเอามาลงข้างหน้าด้วย
ครับผม
สวัสดีนะคะทั้งแปดท่านนะคะ
คงจะ ไม่พอ
นี่ค่ะคุณสวัสดีค่ะคุณยู
ดีจ้าหนูคิดถึงนะคิดถึงจ้า
ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ
เดี๋ยวมา
นี่จ้าคุณสวัสดีค่ะ แดดทำไมเนาะ
เป็น
ขึ้น
มีจอบอยู่บ่อีลุง
จอบหมด เพราะว่าของค่อยยืมเขามาด้ามก็หักไป
พี่น้อง
เดี๋ยวจะเอามาใส่ตรงนี้
มีอะไรช่วยเลยวันนี้ ที่มาสั่งหินมาลงนะคะเป็นการพัฒนา
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะคะ
ค่ะ
ไม่เหลือตกหลุมรัก
<laughs> ไม่เหลือ ไม่เหลือ
ดูโครงก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ
คงจะไม่พอนะคะ เพราะว่าด้านหน้าก็มี
นี่ค่ะคุณสวัสดีค่ะ คุณสมนึกนะคะ
นะคะก็คนละ 300 บาท
นี่นะไม่ต่อยดีกว่า รถละเท่าไหร่คะ
คนละ 300ค่ะ
นี่ค่ะ ก็มาช่วยกันนะคะ เลี้ยวหรือยุบหรือยุบ
กับลุงนะครับ
ยูทูบเบอร์ของเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะ
ชั่วโมงนึงเนาะ
ค่ะ
กัปตันก็เอารถเข้าไปจอดด้วย กัปตันก็เลยมาช่วยนะคะ
เดี๋ยวจะมาช่วยนะคะ เดี๋ยวจะไปหาจอบมาช่วยนะ แม่ถิ่นก็จะมาช่วยเขาทำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาทำช่วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช้